一回ご唱和をください。私が背後で1、2、3とカウントしましたら、その後皆さんのよいしょの掛け声で一気に kagamibiraki を行ってください。ค่ะก็เดี๋ยวจะขอทุกคนนะคะ ช่วยพูดภาษาญี่ปุ่นคำหนึ่งนะคะ ในตอนที่เราทำพิธีทุบถังสาเกนะคะคำว่าโยยโช ในตอนที่ทุกเปิดฝาถังเนี่ยนะคะ ขอให้ทุกคนช่วยพูดคำว่าโยยโชพร้อมกันครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวหวานจะนับ 1 2 3 หลังจากนั้นขอให้ทุกคนพูดดังๆพร้อมกันว่าโยยโชเลยนะคะ皆さん準備よろしいでしょうかพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเนาะขอเสียงหน่อยพร้อม はい、それでは参ります。1、2、3、よいしょ。おめでとうございます。ยินดีด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ ค่ะขอแสดงความยินดีนะคะ กับการครบรอบ 30 ปีในการก่อตั้งบริษัท Resonac Automotive Products ประเทศไทยของเราด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งค่ะおめでとうございます。はい。それでは乾杯の時間となりました。ลำดับถัดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียม乾杯หรือชนแก้วด้วยกันนะคะ มีใครยังไม่มีแก้วไหมคะ
เตรียมแก้วหน่อยครับ ทุกคนมีแก้วหมดในมือแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะคำปายไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวท่านประธานจะเป็นคนพูดนะครับ
เตรียมพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมพร้อมนานแล้วนะคะ <laughs> โอเค ガラスを持っていますよね。はい、それでは中村さんより乾杯のご発声をお願いしたいと思います。ชนแก้ว
Okay, are you ready? Okay, let's say ชนแก้วชนแก้ว
ก็ช่วงนี้ก็
ありがとうございました。ขอบคุณนะคะ
ครับ
เดี๋ยวรบกวนทางทีมงานช่วยเก็บแก้วผู้บริหารด้วยนะคะ